อยู่อยู่อั่นชั้นใดแล้วก็
ปอใดบอกป้า
ปสามแล้วติโอ้
เป็นครับ อืม
ยินเป็นสีสุ
กินนั่นเนาะก็เป็นสีเขียว
คือบ่เล่นอยู่บ้านน้ำยาย
อยากมา
อยากมา
อืม อยากมานำแม่
อืม
ผู้พ่อก็สิไปงาน ไป อั่น เอาเคียงออกงาน
เชียงระยะนี้งานหลายอยู่ดอกเนาะใครอยู่
ก็มีอยู่จ้า ไปบ้านหัวนาไทย
แต่ว่าบ้านหัวนาไทยก็ได้รับงานดีแท้อั่น
จ้ะเขาเดียวก็มีแต่งาน
แต่เก่ามีแต่หัวนาไทยได้หมอลำไหน
เออ นั่นล่ะ เขาเดียวก็หัวนาไทย
ฮะหมอลำหยัง
อันทาราเสียงทอง
อันเขาเจ้ามีงานหยังคือหน้าเต็ม
งานอิหยังบุไอ้เพ็ญงานหยัง เอาไอ้เพ็ญอยู่ไส อั่น เพิ่นแห่นาคก็มีเดะ เข้าพรรษาน่ะ
โอ้คือมี
<laughs> อั่น เห็นแต่หนึ่งโพสต์
เข้าพรรษาแล้วก็แห่ติ
เห็นเลาโพสต์ ตั้งแต่เห็นนี่ล่ะ อั่น แห่นาคเข้าพรรษาแม่น
อื ม
ก็มีรถแห่ แห่นาคเข้าพรรษาคือกัน สิแม่นทางไทยล่ะติ ทางแต่งงานเพิ่นก็แต่ง
มื้อนี้เย่ปิดเรือนปิดร้านเด้เนาะ
เอ้า โอ้ แม่ใหญ่สอนบ่อยู่
เราไปพุ่นละงานงาน
เออ
เราอยู่แต่พุ่น
จ้า
เรามาอาบน้ำเทื่อละคราวเราก็ไป
อืม เลาก็ไปเนาะ
เออนึ่งข้าวก็แม่นเย่ลูกหนึ่งเด้ซุมื้อนี้
พี่น้องก็สิหลายอยู่ล่ะเนาะไอ้เพ็ญ
หลายอยู่คนหลายอยู่เด้ยามแลงสวดอภิธรรมคนก็หลาย
ติ เช้าเห็นอาวสังน่ะ เอาการ์ดมาให้แหน่ ผู้นั้นน่ะ น้องพ่อใหญ่เซา
หมู่ซุมพี่ซุมน้องเลาหลายอยู่
จ้า โอ๊ย นี่ล่ะเนาะ เพิ่นว่าตายก่อนปู่ก่อนย่าเนาะไอ้เพ็ญเนาะ
อืม
อืม ปู่ย่าก็ยังเนาะ
แต่แม่ยายสวนแฮ่งว่ามันสิตายแต่ก่อนแต่โดนแล้วเลายังบ่ตายเนาะ
เนาะ เออ แม่ใหญ่สวนเนาะ
มันคนมีโรคกับคนบ่มีโรคนี่มันต่างกันเด้เนาะ
ก็จั่งว่าเนาะ
ผู้บ่มีโรคนี่อยู่ได้บักโดนเด้
อืออยู่ได้โดน
บัดนี้คันผู้มีเกิดมีโรคขึ้นมานี่
อืม
โรคมันกินเรากินเรามันตายเด้
มันกินเหล้าเนาะ ก็เลยไปไว
นั่นล่ะมันก็เลยบ่คิดว่าเลาสิตายไวปานนี้เด้แม่ยายศรี
อืม เลาได้เที่ยวหาหมอบ่
เที่ยวหาหมออยู่เด้
ติ อ๋อ
ได้ไปหั้นไปนี่ดูอยู่ไปหาหมออันนั้นอันนี้ดูอยู่
อืม เลาเป็นมะเร็งว่าติ
อืมบ่ใกล้เด้มีแต่มะเร็งอะอย่างเดียวล่ะผู้ใดก็มะเร็งล่ะตายอะ
ก็มะเร็งล่ะแม่น เลาสิเป็นอยู่ไสเพ็ญ
มะเร็งกับโรคตับโรคหยังนี่แหละ
อยู่ท้องบ่
บ่รู้ว่าอยู่ท้องแต่ว่าท้องแข็งบักคักก่อนก่อนสิตาย
อืมต้องแม่น
ท้องเลาแข็ง
ต้องแม่นอยู่ท้อง ต้องแม่นอยู่ท้องคันว่า เลาอายุหลายปานใด
จากเย็บบ่ได้เบิ่งฮอดอยู่โลงซ้ำ
อืม เจ็ด บ่ถึงเจ็ดสิบดอกเนาะ
เจ็ดบ่เจ็ดเด้
หกสิบกว่านี่แหม
เออหกสิบกว่านี่ล่ะ
เพราะว่าพ่อใหญ่เซาก็สิหว่างเท่าใด พ่อใหญ่เซาก็สิหกสิบกว่าบ่
ลูกลูกพ่อแม่นี่มันก็ตายสองคนนั่นเด้
อืม
พ่อใหญ่